เกษม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะเถนได้กล่าวรายงานถึงภาพรวม โครงการตำบลคนดีศรีสุพรรณ ของตำบลบางกะเถนให้กับทางคณะกรรมการได้รับทราบพอสังเขปขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนคณะกรรมการการประกวดหมู่บ้านคนดีศรีสุพรรณ พร้อม คณะที่เคารพครับกับผมนายบัญชาคุณสิริเกษม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเขนขอกราบขอบพระคุณ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ต้อนรับคณะท่านกรรมการที่ให้เกียรติ มาเป็นประธานในการประกวดหมู่บ้านคนดีศรีสุพรรณ ดีเด่นจังหวัดสุพรรณบุรีณ บ้านโคกเจ็ดลูกหมู่สิบตำบลบางตะเถน ในโอกาสนี้ จะเล่าถึง ขอบเขตของบางตะเถนครับตำบลบางตะเถนครับแบ่งออกเป็นการปกครองทั้งสิ้น สิบแปด หมู่บ้าน อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอสองพี่น้องประมาณ ยี่สิบแปด กิโล ห่างจากจังหวัดสุพรรณบุรีประมาณ สี่สิบ กิโล พื้นที่ประมาณ เก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ ห้าพัน ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย เจ็ดสิบสี่ ไร่ มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย คน เนื่องจากตำบลบางเขนอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดสุพรรณบุรี ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรได้แก่ทำนา ทำไร่ ทำการประมงฟาร์มกุ้ง สำหรับการดำเนินการโครงการคนดีศรีสุพรรณของตำบลบางตะเถนนั้น ทุกหมู่บ้านได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการดำเนินโครงการ คนดีศรีสุพรรณ สำหรับในวันนี้ บ้านโคกเจ็ดลูกหมู่สิบตำบลบางตะเถนได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนในการประกวดหมู่บ้านคนดีศรีสุพรรณดีเด่นของอำเภอสองพี่น้อง ซึ่งหมู่บ้านเราจะได้นำเสนอผลงานการดำเนินงานเป็นลำดับถัดไป กับผมขอนำเรียนข้อมูลทั่วไปของตำบลบางเขนไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ